สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอด Follow ig กันนะครับผมหรือว่าผู้ติดตาม ig นั่นเองเนาะ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีง่ายๆนะครับผมใช้ ใช้เพียงแค่ลิงก์ตัวโปรไฟล์เราเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้รหัสผ่าน ig ของเราหรือว่าเข้าถึง ig ของเราเลยนะครับ ก็คือใช้ตัวลิงก์ของ ยู อาร์ แอล ของเราตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะมาสอนใช้งานนะครับผมกับเว็บไซต์ที่ผมใช้มายาวนานมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเลยที่ดีแล้วก็มีราคาที่ถูกนะครับ ก็อันดับแรกเราต้องเข้าไปตัวหน้า Google นะครับผมก็สามารถใช้ได้ทั้งมือถือนะครับผม พี ซี โน้ตบุ๊กใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเรา search ไปว่านะครับ KMM-TH นะครับ อ่าตัวเว็บไซต์นะครับก็จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแบบนี้นะครับผมเราทำการกดเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะครับ อ่าหน้าเว็บเขาเขียนว่าเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามนะผมครบทุกโซเชียลเนาะไม่ว่าจะเป็นพวก Facebook TikTok YouTube Instagram วี เค นะครับผมก็คือมีให้ครบหมดเลยนะสำหรับใครที่เป็นแบบพ่อค้าแม่ค้าทำการตลาดผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะครับผมก็เว็บนี้จบเลยนะครับผมมีให้ทุกบริการเลยนะ อ่าโอเคผมก็ตรงชื่อผู้ใช้งานเนี้ยถ้าสมมุติว่าใครยังไม่มีนะครับสามารถกดสมัครสมาชิกได้เนาะก็ผมมีอยู่แล้วเนาะก็เดี๋ยวสอนสมัครเลยละกันถ้างั้น ก็ตรงชื่อผู้ใช้นะครับผมเรากรอกชื่อผู้ใช้เราต้องการไปนะครับผมว่าเราต้องการชื่ออะไรอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมติ๊กถูกสองตัวนี้ด้วยนะครับแล้วทำการกดสมัครได้เลยเนาะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าสู่ระบบด้วยชื่อผู้ใช้งานของผมสักครู่นะครับ อ่าตัวหน้าเว็บไซต์นะครับผมหลังจากที่ใครสมัครแล้วมันก็จะเข้ามาตัวหน้าเว็บไซต์นี้นะครับอ่าเราไปดูในหัวข้อของหมวดหมู่นะครับเราต้องการปั๊มแพลตฟอร์มไหน Facebook YouTube TikTok ig นะครับผมก็เลือกได้เลยเนาะหรือไม่สามารถลองเลื่อนดูด้านล่างก็ได้นะครับตรงนี้นะก็จะมีบริการอื่นอีกมากมายเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นพวก ไลน์ โอ เอ นะครับผม OnlyFans นะครับผม เอ ดี โอ ก็มีหมดเลยนะครับตรงนี้นะ ก็เป็นเว็บที่ใช้สำหรับทำการตลาดออนไลน์จริงๆนะครับมีให้ครบหมดเลยเนาะอ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนการเพิ่มติดตามนะครับผมขอใช้เป็นตัวนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นบริการแนะนำของ เค เอ็ม เอ็ม เขานะผมราคาถูกทำงานรวดเร็วนะ อ่ากดเข้าไปเลยครับ และตรงบริการนะครับผมเราเลือกทีนะผมว่าเราต้องการที่จะปั๊มอะไรนะผมอันนี้คือปั๊มติดตามนะครับผมปั๊มไลค์ปั๊มถูกใจเพิ่มวิวนะครับผมเพิ่มวิววิดีโอแชร์คอมเมนต์ก็คือมีให้ครบหมดเลยนะครับ ก็ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าใน Instagram นะครับผมบอกเลยว่า บริการนี้ดีมากๆนะครับผมช่วยในการเปิดการมองเห็นแล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปั๊มติดตามนะผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะเขาบอกว่าทำงานทันที ก็เลือกเพื่อนๆเลือกได้ผมว่าต้องการแบบไหนนะครับผมราคาก็จะแตกต่างกันไปเนาะความจริงมันก็ใช้ได้หมดนะครับแต่ว่าบางบริการอาจจะขึ้นช้าขึ้นเร็วแต่ก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยววันนี้ขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะบริการสี่แปดหนึ่งสามนะครับผม อ่าราคาที่หกสิบเก้าบาทต่อ หนึ่งพัน ติดตามนะครับ <coughs> แล้วก็ทุกคนอย่าลืมอ่านรายละเอียดตรงนี้ให้ครบด้วยนะครับแล้วก่อนทำการกดสั่งซื้อนะครับ อ่าเราเลื่อนมาด้านล่างจะเจอช่องใส่ลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้เอาลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับมาใส่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไป copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมก่อนนะครับ คัดลอกตอนนี้ผมมีผู้ติดตามอยู่ที่สี่สองหนึ่งนะครับผมสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดคนนะครับเดี๋ยวเราลองทำการปั๊มกันดูนะครับ ก็เขาบอกว่าเริ่มต้นทำงานนะครับผมศูนย์ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับผมในการที่ระบบจะเริ่มทำงานนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราสั่งซื้อเราก็คือรอได้เลยนะครับ อ่า ตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่เขาจะมีบอกขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ห้าล้านหรือเปล่าห้าล้านนะครับผมสิบล้านหรือเปล่าทุกคนศูนย์เยอะเกินนะอ่ะก็ลองไปนับกันเองแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะขอลองปั๊มสักห้าร้อยติดตามแล้วกันนะครับเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะตรงนี้ก็จะมีค่าบริการบอกอยู่นะครับ ว่าเท่าไหร่เนาะก็ขอบอกว่าสามสิบสี่บาทเองนะครับ ทุกคนก็คือแบบถูกมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวทำการกดสั่งซื้อกันเลยนะครับ เรียบร้อยผมระบบเขาได้ขึ้นมาว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว เพียงเท่านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ รอยอดขึ้นได้เลยนะครับ ก็ถ้ากรณีที่ช้ามากๆก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองดูเนาะว่ามันขึ้นแล้วหรือยังนะครับ สี่สองหนึ่งนะครับ โอเคยังไม่ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวสอนใช้งานตัวฟังก์ชันต่างๆในตัวเว็บแล้วกันเนาะถ้างั้น ก็อันดับแรกเลยคือตรงประวัติการสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีประวัติของเรานะครับผมที่เราทำการสั่งซื้อทั้งหมดนะครับ แล้วก็สถานะเนี่ยตรงนี้นะครับ คือรอดำเนินการอยู่หรือว่าเสร็จสิ้นยกเลิกก็จะมีแจ้งหมดเลยนะครับ ใครที่ขึ้นยกเลิกนะครับผมตรงนี้นะไม่ต้องตกใจนะครับผมเพราะว่าสังเกตตรงค่าบริการนะทุกคน มันจะขึ้นเป็นศูนย์บาทนะครับ แสดงว่าเขาคืนเงินให้เรานะครับ ก็เพียงแค่ให้เราทำการกดสั่งซื้อใหม่อีกรอบเท่านั้นก็เรียบร้อยผมเพราะว่าบางทีที่ผมเคยลองไปถามมาเนี่ยเขาบอกว่า server overload นะครับผมก็อาจจะมีความช้าเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับอ่าโอเค ก็ใช้ดีจริงนะครับ ไม่งั้นผมไม่กล้าเอามารีวิวให้ดูเนาะก็นี่นะครับ นี่คือประวัติที่ผมสั่งซื้อทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเยอะมากๆเลยนะ เนี่ยผมเสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะครับอ่าโอเค ก็ส่วนต่อไปผมการเติมเงินนะครับ ตรงนี้เนาะช่องทางการเติมเงินเนี่ยเขามีให้ทั้งหมดสี่ช่องทางนะครับ ก็เพื่อนๆสะดวกช่องทางไหนก็เลือกช่องทางนั้นได้เลยนะผมมีสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet อังเปา Wallet บัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับ ก็เลือกช่องทางที่เพื่อนสะดวกแล้วก็ทำการชำระเงินได้เลยนะครับ ก็จะมีวิธีการชำระเงินขึ้นแบบนี้ทุกอันนะครับผมอ่าต่อไปผมการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการแนะนำเพื่อนเราจะได้ค่าอัตราการแนะนำนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะหรือว่าเราเป็นนายหน้านั่นเองนะครับ เวลาที่มีคนมาใช้งานนะครับผมเราก็จะได้ค่านายหน้ากลับมาด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะประมาณนี้ ตัวช่วยเหลือตรงนี้เวลาที่เราพบปัญหาเจออย่างเช่น ยอดขึ้นช้าเติมเงินไม่เข้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถกดตรงตัวช่วยเหลือได้นะครับ เรื่องแล้วก็พิมพ์ข้อความไปนะครับ หรือไม่อีกทางช่องทางหนึ่งก็คือติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะผมผ่าน ไลน์ โอ เอ นั่นเองนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยให้บริการอยู่นะครับวันนี้เนาะเวลามีปัญหาตรงไหนนะ เพราะว่าส่วนตัวผมก็ติดต่อผ่านทาง ไลน์ นะครับ เพราะว่าจะสะดวกกว่าทางหน้าเว็บนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปดูอีกทีเนาะคุยตาม สี่หนึ่งสอง นะครับ อ่าเริ่มขึ้นแล้วนะครับทุกคนนี่นะผมจะมีหัวใจแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ นี่เลยทุกคนก็หนึ่งนาทีที่แล้วทั้งนั้นเลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ <coughs> เราก็รอให้ยอดขึ้นครบตามจำนวนที่เราทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็ยอดจะขึ้นเรื่อยๆ จนครบตามที่เราสั่งซื้อนั่นเองนะครับ อ่าขึ้นมาอีกแล้วนะผมเป็น สี่สี่หนึ่ง คนแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันการรีวิวเว็บของ KMM-TH นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าถ้าผมมีเว็บไหนดีๆ หรือว่าบริการไหนดีๆจะมาแนะนำอีกนะครับ หรือใครที่มีปัญหาตรงไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมสามารถสอบถามผมได้หรือจะให้ผมสอนใช้งานบริการเกี่ยวกับตัวไหนหรือว่าโซเชียลในไหนก็คอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ